สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราไปวัด เรามักถูกสอนว่าให้ไหว้พระสามครั้ง แต่เคยรู้ไหมครับว่าทำไมต้องสาม ไม่ใช่แค่พิธีกรรม ไม่ใช่แค่ทำตามคนอื่น แต่ทุกการไหว้คือการย้ำเตือนใจลึกๆว่าเราอยู่ในทางไหนของชีวิต วันนี้ผมจะพาไปไขรหัสความเชื่อนี้ให้ชัดและลึกกว่าเดิม ความหมายของไหว้สามครั้ง ในทางพระพุทธศาสนา การไหว้สามครั้ง หมายถึงการแสดงความเคารพต่อสิ่งสูงสุดสามประการ เรียกว่าไตรรัตน์หรือพระรัตนตรัย ได้แก่ พระพุทธ ผู้ตรัสรู้ พระธรรมคำสอน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตาม และไม่ใช่แค่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกเท่านั้น แต่คือการระลึกถึงคุณงามความดีที่เราต้องปลูกในใจเราเอง ทุกการไหว้เหมือนการตั้งเข็มทิศใจใหม่อีกครั้ง ไหว้พระพุทธย้ำเตือนให้ตื่นรู้ เมื่อเรายกมือไหว้ครั้งแรกคือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน แปลว่าเรากำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันก็อยากเป็นคนตื่นรู้ ไม่หลับไหลในกิเลสเหมือนเดิม คือการตั้งปณิธานว่าจะพยายามเป็นคนมีสติในชีวิตประจำวัน ไหว้พระธรรม ย้ำเตือนให้รู้เท่าทัน ไหว้ครั้งที่สองคือไหว้พระธรรม พระธรรมคือความจริงของชีวิต เช่น ทุกข์ ความไม่เที่ยง การเกิดดับของสรรพสิ่ง การไหว้นี้คือเตือนใจว่า ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลง ฉันต้องไม่ประมาท ไม่ยึดติดกับความสุข ไม่จมอยู่กับความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้ธรรมย่อมรู้ตน เพราะธรรมะแท้ไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่อยู่ในใจที่ฝึกให้เห็น ไหว้พระสงฆ์ย้ำเตือนให้ปฏิบัติ ไหว้ครั้งสุดท้ายคือไหว้พระสงฆ์ พระสงฆ์แท้คือผู้ปฏิบัติตามธรรม คือผู้ที่ฝึกตนเห็นทุกข์และละทุกข์ได้ เราไม่ได้ไหว้แค่พระภิกษุในจีวร แต่คือการไหว้ความเพียรของมนุษย์ที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง แปลว่า เรากำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันก็จะพยายามปฏิบัติบ้าง แม้ยังไม่หมดทุกข์ แต่จะไม่ยอมเป็นคนเดิม สุดท้ายแล้ว การไหว้พระสามครั้งอาจดูเหมือนธรรมเนียม แต่ถ้าเรารู้ความหมายลึกซึ้ง มันจะกลายเป็นพลังใจเงียบๆ ที่เตือนให้เรารู้ว่า ไหว้พระพุทธ ฉันจะพยายามตื่นรู้ ไหว้พระธรรม ฉันจะพยายามเข้าใจชีวิต ไหว้พระสงฆ์ ฉันจะพยายามฝึกตน ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหน และแม้วันนี้ชีวิตยังวุ่นวาย ยังผิดพลาด แต่แค่เรายกมือไหว้อย่างรู้สึก มันก็คือการกลับบ้านใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณครับ